ไสยเวทย้อนกลับ
เอาเลย
กลางอาณาเขตดินแดนไร้เขต
เฮ้ย
หนึ่งที
แหก
สองทีสามที
อุ้ยอุ้ยโอ้โห
อุ้ยตายเลยเหี้ย
ชนกำแพงตายโอ้โห
โหแสบตาชิบหายเลยชุดนินจาที่ถ้านอนน้อยเนี่ยโหแสบตาชิบหาย สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับผมเข้าสู่โลกของเอลนะครับวันนี้ก็จะมารีวิวตัวละครสุดเถื่อนนะครับน่าจะมีมูลค่าไม่ต่ำกว่าแสนห้านะครับไม่ต่ำกว่าแสนห้านะครับดูได้เลยนะครับก็จะเป็นนะครับชุดฉลามบวกสิบ all attack เจ็ดสิบหกเห็นปะเจ็ดสิบหก เจ็ดสิบสอง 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 เจ็ดสิบสองแล้วก็เจ็ดสิบสองครับแล้วก็ดาบเนี่ย อ หกแปดนะครับแล้วก็ประดับนี่ก็จะเป็นประดับ เอ ดี อ แปดสิบสี่นะครับส่วนแหวนก็จะเป็นแหวนฉลาม อ เจ็ดสิบสี่นะครับผมแล้วก็แคสก็จะเป็นแคสธรรมดานี่แหละบวกสิบอเจ็ดสิบบวกลูกแก้วบวกสิบสองนะครับจะมี orange red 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 นะครับ red มีสามลูกแล้วก็มี orange แล้วก็จะมีไก่ A บวกสิบปีกอันนี้มูลค่า หนึ่งหมื่น บาทนะครับแล้วก็แหวนนะครับอเอาอหกสิบแปดนะครับเดี๋ยวลูกแก้วคิรินะครับตอนนี้ status ตัวมันนะครับอยู่ที่ฮิตนะครับ สองพันหนึ่ง นะครับสเปรย์นะครับอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบห้า hit diff เนี่ยประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับสเปรย์ diff ประมาณ หนึ่งพันหกสิบหก แล้วก็เลือดเนี่ย หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย นะครับ เอช พี นี่ หกพันแปดร้อย critical เนี่ย สี่สิบหกทับหกสิบห้า นะครับส่วน skill ก็จะเป็น ดี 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 บวกเก้าลง D บวกสิบนะครับแล้วก็ E บวกสิบถ้าอื่นก็จะมีหลัง D บวกแปดแล้วก็บวกเจ็ดนะครับตามขนาดนะครับก็มูลค่าตัวนี้นะครับอย่างที่ตีไปนะครับไม่ต่ำกว่าแสนห้าหมื่นแน่นอนนะครับเพราะว่าแค่ skill เนี่ยก็หกเจ็ดหมื่นบาทแล้วนะครับผมแล้วก็ของนี่ก็ ถ้าของถ้าทำน่าถ้าทำตามน่าจะเป็นแสนอยู่ครับน่าจะเป็นแสนอยู่นะถ้าถ้าเราลองทำตามดูนะครับก็จะประมาณนี้เนาะสำหรับตัวนี้เดี๋ยวเราไปเล่นห้องแดงให้ดูกันว่ามันจะป่าเถื่อนเลือดพล่าน ขนาดไหนนะครับประมาณนั้นเลย สายฟรีหรอครับรับลงดันครับรับลงดัน
โลโลโลสอบถามเลยครับ
ว่าไงครับ
เรื่องสามห้านี่มันได้ของวะ
ไม่ได้ครับ ดูนะครับ
ต้องรอเวลสี่สิบเหรอ
เราแย่งเฟิร์สลงก่อนเลยครับเฟิร์สกดลงนะแต่เราแย่งมันลงก่อน เราเอาตัวโหดมาเล่นเราก็ต้องเล่นให้โหดเหมือนตัวแต่เราเล่นกากไงประเด็น
อืม เจ็บจี๊ด
ก็ ตึงตัวมันตึงเชื่อผมดิสวัสดีครับพี่ชายสวัสดีครับน้องบอม มีอีผสมใหม่ไหมครับเซิร์ฟเซิร์ฟนี้ยังไม่มีครับ ผสมจะเข้าประมาณเมื่อไหร่คิดว่าน่าจะประมาณสองสามเดือนครับ โอ้ทำไมผมกดกดลงดีไม่ติดวะ
โอ้โฮ
โอ้โห
โอ้โฮ
ไอ้เหี้ยสองที
<chuckles>
สองทีดับ สองทีไปหวัน ที่มันโกงชิบหาย ถามว่ามันมีคนอื่นสู้ได้ไหมมันมีอยู่แล้วครับมันมีอยู่แล้วมันมีอยู่แล้วนะครับไม่ต้องมองว่าแบบโอ้โหผมผมไม่น่าจะมีใครสู้ได้ในเซิร์ฟเวอร์มีอยู่แล้วครับมันมีอยู่แล้วแต่ว่าเราก็เอาโหดไว้ก็น่าจะติดอันดับ top เซิร์ฟแล้วครับตอนนี้ สำหรับตัวละครนี้ก็น่าจะ top เซิร์ฟอยู่ครับ นี่เคาน์เตอร์โดนคี
อื้อฮือ
เรียบร้อยขาขาด
<chuckles> มีคนบอกว่าแม่งดีล่างสองที <chuckles>
<laughs> เชี่ยจริงเชี่ยแม่งโคตรโหด ไหนบอกห้ามอีเออเหมือนอีจริง
อื้อฮือ คีแตกแปดพันอะ
<laughs> ไม่ต้องเล่นโอ้โห
<chuckles> อันนี้คือเขาเขามีของนะเนี่ยพี่
เลือดไม่ลดโอ้โห เฟิร์สเลือดไม่ลดเหี้ยโคตรโกงโอ้โห มึงโกงไปไหนเนี่ยโหใครจะเล่นกับมึงเนี่ยโอ้โหคาสิโนวาโอ้โห โอ้โห โอ้โหใครจะเล่นกับมึงโอ้โหมาโกงชาวบ้านเขาแท้ โอ้โหโคตรสุดโอ้โหพระเจ้าช่วยโอ้โหพระเจ้าช่วยกวนน้ำว้าเหี้ยแม่งโกงชิบหายโคตรสุดเลยครับตัวนี้ต้องบอกว่าสมราคาครับสมราคานะฮะเดี๋ยวไปชมกันต่อนะเดี๋ยวไปชมเอ้ยกดกดเลยกดเลย กดเลยเดี๋ยวให้เฟิร์สลงไปเฉิดฉายบ้างก็ได้ ไม่จำเป็นต้องดูผมเล่นคนเดียวนะครับ ไม่ไม่เป็นไรเฟิร์สขออีกตาไหมล่ะขออีกตาเดียวขออีกตาขออีกตา
ได้ได้พี่เอาเลย
เชื่อแม่งสะใจว่ะขอลงไปหวดสักตาก็
<chuckles>
สะใจว่ะสะใจจัดเลย ดูเพื่อนก่อนนะครับเดี๋ยวดูเพื่อนลงไปเล่นแล้วเดี๋ยวเราลงเราขอเฟิร์สแล้ว ก็เฟิร์สไม่กดแล้วเดี๋ยวเราได้ลงน่าจะได้ลงอยู่แหละเพราะว่าเพื่อนเราของน่าจะสู้ฝั่งนู้นไม่ไหวแต่ว่าเราเนี่ยแม่งไม่มีใครสู้หรอก นะครับแต่ว่าของหน้าของไม่ได้ฝีมือนะครับย้ำไว้ก่อนนะบางทีแบบเดี๋ยวมาบอกว่าคนนู้นเก่งคนนั้นเก่งผมไม่เอาตัวเองไปเทียบกับใครเด้อ
ไม่แปลกใจเลยทำไมวอลชนะ <chuckles>
โหตอนนั้นวอลมัน bug ใจเย็น วอลมัน bug
วอลล็อกอินครับมันก่อน
วอล login ครับเดี๋ยวไปซีเรียสครับวอลนั้นเดี๋ยวเราไปวัดกันวอลจริงครับวอลจริงผมอาจจะไม่ได้ชนะอยู่แล้วฮะ แต่ว่าก็เราก็ทำเต็มที่ครับสร้างกิวเต็มที่เล่นเต็มที่ก็อยู่กันแบบพี่น้องอยู่กันแบบครอบครัวครับแพ้ชนะไปด้วยกันนะครับ บอกฟังยังไม่มาครับ โหดจัดครับใช่ครับของอะโหดแล้วก็ผมมาเล่นเล่นเป็นด้วยแหละเอาจริงๆผมเล่นเป็น มันก็เลยทำให้แบบของที่โหดอยู่แล้วอะมันโหดขึ้นไปใหญ่นะครับด้วยความที่เราเล่นเป็นด้วยเรา build combo ฮับกิโดเป็นเนี่ยครับเราลงดีเป็นเรารู้จังหวะอะไรอย่างเงี้ยครับของที่มันเป็นแสนๆเนี่ยมันก็มีมูลค่าเพิ่มอีกเพราะว่าเราเล่นเป็นนะครับประมาณนั้น โหชี้ห้าพัน
อืม อย่าโดนทีแทบร้อง
โอ้โห เออใครจะได้กับมึง ผมบอกเลยว่าตอนนี้แทบจะแบบแทบจะเจอได้ทุกคนเลยครับเพราะว่าของมันโหดมากๆแทบจะแบบได้หมดเลยครับแต่ว่าถามว่าเราเราก็มีโอกาสแพ้นะครับถ้าเรารั่วตรงอะ ถ้าเราไปเล่นรั่วๆตรงก็แพ้อยู่ครับแต่ว่าถ้าเล่นแบบดีๆคอมโบดีๆไม่แพ้หรอกครับมันโกงเกิน โอ้โหโอ้โหเออเออกูว่าเขาไม่เล่นด้วยแล้วตาหน้าเป็นกูก็ไม่เล่นจริงๆถ้าเป็นผมผมเจอนะออกผมเล่นด้วยโกงเกิน
เออ
แต่ว่าบางคนใจสู้ครับ
พี่บอสโคนชุดมาสวยนะเนี่ยพี่
ใช่ครับ โอ้โห แต่ก่อนนี้ X มาแรงมากครับอ๋อมันก็มีเป็นสายที่คนเล่นเยอะคนชอบเยอะ
เลือดไม่ลดเลย
หินส้มบวกอะไรครับบวกสิบสองครับแล้วก็หินแดงบวกสิบสองหมดเลยครับ บอสมันทำเองแล้วนะผมบอกเลยมันไปนั่งผสมเองไม่ซื้อ อ่า โอ้โหเขาออกรอแล้วอะ โอ้โห โอ้โหที่อะไรเนี่ย
แค่เอามือตีหน้าพันหนึ่งอะพี่
เออเอามือตีหน้าพันหนึ่งติดทีแม่งล่อไปสองพันกว่า
<laughs>
มันโกงจัด นี่นะครับ <laughs> ความโกงแห่งยุค ผมให้เลยครับตอนนี้ความโกงแห่งยุค มันมีคนที่โกงเหมือนกันนะมันก็มีคนที่โกงเหมือนกันแต่ว่า ด้วยความที่มันครบเครื่องอะครับตอนนี้มันครบเครื่องจริงนะเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนของให้ดูชิ้นหนึ่งผมเปลี่ยนหกแฉกมาใส่ดูดิฟมันนะดูดิฟมันดิหนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบเอ็ดอ่ะแล้วก็ฮิตพันเก้าอ่ะผมบอกเลยว่าแบบ แบบแทบจะแบบ แทบจะตีไม่เข้าเลยครับแทบจะตีไม่เข้าเลยถ้าแบบของไม่ได้มีแบบไม่ได้มีมากพออ่ะ คาสิโนวาลงไปสิโอ้โหไม่ใช่ อาจารย์โคโจเจอกับราเชน เอาระมึง ไสยเวทย้อนกลับ
เอาละ
กลางอาณาเขตดินแดนไร้เขต
<laughs>
<laughs> ของจริงของจริงของจริงไอ้นี่ติดการ์ตูนของจริง <laughs> รั่วเลยกูรั่วจัด ตัวยังโหดคนอย่างรั่ว กลางอาณาเขตซ่องไม่ใช่ไม่ใช่ล้อเล่นล้อเล่นนะครับผมหยอกนะครับเอาตลกตลก <laughs> อยากรั่วกับตัวเองชิบหาย
พี่เพียวขอขอลดราคาบ้างนะพี่ ต่อต่อมาบ้างอุ้ยพี่ตีแบบ
ให้เพียวคุยให้อ่ะเออให้เพียวคุยให้อ่ะ
ออแอทแทกแปดสิบสี่เลยเหรอไอหกแฉกอะเถื่อนจังวะ
ให้เพียวคุยให้น่าจะได้อยู่นะถ้ารู้จักกัน
อืม
นี่มันมีเถื่อนกว่านี้ไอ้อันนี้ก็ตีบวกสิบละ
อืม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  เฮ้ยเฟิร์สเกินไปเฟิร์สเฟิร์สเกินไปเฟิร์สเฟิร์สโอ้โหดับปิดเลยเฟิร์สโอ้โหเหี้ยเกินไปเฟิร์สเฟิร์สทำเกินเฟิร์สเฟิร์สเบา เฮ้ยไม่เล่นด้วยนะอย่างเงี้ยเฮ้ยเฟิร์สเอา
เฟิร์สเคยเห็นยังวะ
เอาดีเอาดีเอาดี เอาดีครับ
เฟิร์สเคยเห็นยังอะพวกออร้อย
หมื่น หู
อะไรนะพี่
พวกออร้อยที่พี่ดองไว้เนี่ย
ยังยังพี่โอ้โห
แชท แชทหกชิ้นออร้อยอะ แต่ยังไม่ได้ตี
พี่ต้องตีบวกสิบแล้ว
ไม่ทราบเลยครับว่าบวกสิบสี่ราคาเท่าไหร่ไม่ทราบครับ
รออันทัด รออันทัด
รอดูครับรอดูเฟิร์สครับ
อ๋อ
เอาแล้ว งงว่ะอยู่คนละข้างแต่เชียร์น้องตัวเองกูงงจัด โอ้โหแรงอยู่แรงอยู่โอ้โหตีค่าพันหนึ่งโอ้โหหกร้อยเฮียเกินไปแล้วตัวเนี้ย ดูดูดูมันสวนนะถึงเวลาแล้วถึงเวลาแล้ว ถึงเวลาแล้วโดนไม่อีกคิว
อุ้ย
ไม่มีคิวเรียบร้อยเลยอย่างนี้
ผมมึนบ่อยนะเนี่ยเขาตีผมมึนบ่อย
เอาเอาเอาเฟิร์สเอาเอาเอามึนไม่พักเลยนะ
โอ้โห
เรียบร้อยเรียบร้อยสามพันห้าพัน แล้วก็หักไปอีกโอ้โห
อุ้ย
เคาน์เตอร์คมมาก สวยมากเลยครับ โอ้ย สู้เขาเฟิร์ส ตายตายอย่างเงี้ยตายรออะไรฮะ ตายเลยครับ เอาละครับเฟิร์สไม่ว่านายจะโหดสักเพียงใดอะ เจอกัน
ตั้งใจเล่นพี่
<laughs> มาเราตั้งใจเล่นกันมา
โอ้โห โอ้โห พี่โอแม่งเชิงแม่งหนาชิบหาย
<laughs> เล่นมานานน้องขอหน่อย One two three let's go วิโอ้โหโดนนะเนี่ยกู ดีนะเขาลงดีดีนะเขาไม่ขึ้นดีตอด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 อ่ะ มีกลิ่นเลยนะงั้นอ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไปยิงเขาด้วย เฮ้ยทำไมอะทำไมกดลงดีไม่ติดอะโอ มึนหน่อยครับขอร้องพี่ เฮ้แค่นั้นแหละอืมหนึ่งทีอืมสองทีอืมสามทีแล้วก็คิว
อุ้ยโคตรคม
กระโดดเตะหนึ่งทีไม่โดนโอเค
<laughs>
<laughs> ขำขำหลุดขำเฟิร์สหลุดขำ หลังดีสุดแน่นอนหลังดีสุดนะหลังดีสุดนะ สะกิด ตัวจั่วจั่ว ยิวจับหักแม่งเลย
โอ้เอ้ยเชิงหนาชิบหาย
<laughs> เดาเป็นการเดาเป็นการเดา skill ฝ่ายตรงข้าม มันจะได้แบบว่า build combo ได้ ดูดูดูเดี๋ยวหลังดีคมคมหนึ่งทีหลังดีคมคม หลังดีคมคมสรุปโดนเขาก่อนแย่เลยนะ คิวโอ้โห
โอ้โห นี่ตีหน้าสามทีคือเขาได้คิวอะพี่
ปึ๊บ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 คิว ปึ๊บ โอ้โหเขาไม่คิวอ่ะเฟิร์ส ทำไมเขาไม่คิววะ
<laughs> ผิดคาดไปนิดหน่อย
เรียบร้อยกูโดน ดีดีดีสวนโอ้โหเรียบร้อยไม่ได้ก็ดีดีไม่ติดครับเขาจับก่อนลงดีดีดี
นี่โอ้โหเกือบตาย
ลงดี โอ้โห เชิงหนาหมาชิบะใช่แล้วครับ
<laughs>
โอ้โหแรงเกินโอ้เป็นหมาไปแล้ว เป็นหมาไปแล้วนี่ เห็นเยอะๆเดี๋ยวคนไม่เล่นกับมันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเล่นห้องอื่นแล้วคนไม่เล่นกับมัน บวกเจ็ดหรอห้าพันใช่ครับบวกเจ็ดห้าพันบาทครับ คุ้มนะสำหรับพี่คือคุ้ม แต่ว่าถ้าถามว่าเดิมๆตอนนี้เท่าไหร่พี่ว่าน่าจะประมาณสี่พันห้าห้าพันนั่นแหละแต่เฟิร์สน่าจะไปได้คุ้มๆมาเข้าใจปะ เฮียตึงมากเอาดิดูเพื่อนเราตีกันก่อนดูเพื่อนเราตีกันบ้าง โอ้โหมวยไทยมวยไทยแรงอยู่นะแล้วเขากดคิว
ได้มาจากนั่นแหละพี่ซัมเมอร์
อ๋อแคทใช่ไหม
ใช่ครับ
มวยไทยตึงอยู่นะ แต่ว่ามวยไทยน่าจะเจอโอเวอร์ช็อตแล้วแหละตาต่อไปโอเวอร์ช็อตไม่น่าปล่อย โอเวอร์ช็อตน่าจะลงมาเล่นเองนะฮะ ก็รอดูโอเวอร์ช็อตกันนะฮะว่าโอเวอร์ช็อตเราจะไหวได้มากแค่ไหนนะฮะตามน้องเฟิร์สเรานะครับ
อุ้ย
เราจะโดนมวยไทยตีหรือเราจะตีมวยไทยนะฮะแต่เราดูกันนะฮะโอเวอร์ช็อต ลุ้นกันฮะ <laughs> อสวยไหมอแยกครับอ อยี่สิบสองกับสิบสองครับเป็นอเย็บกับอ attack แยกกันแยกกัน
เฟิร์ส เฟิร์ส
ครับพี่ครับ
เนี่ยอร้อยเนี่ย
เฮ้ย
ผมอร้อยมันมีผมอร้อย
ฮะ อุ้ย
ตึงเกิน
มาปีสามสี่
ตึงเกินตึงเกินเพียวไม่เล่นด้วยแล้วนะ
ไม่พี่เขาขาย
อ๋อเขาขายเหรออ๋อนึกว่าเพียวเพียวไปตีมาอีกแล้ว
ออร้อยเท่าไหร่พี่
อร้อยอร้อยหกอร้อยหกออกเตน
โอ้โหสวยสวยนะอ๋อร้อยหกเท่าไหร่เขาขายเท่าไหร่
เขาขายห้าสิบเอ็มอ่ะ
ก็ห้าพันบาท
น่าสนใจ
น่าสนใจนะ
ดู stream เลย
พีพีอยู่พี่
เฮ้ยเฟิร์สไม่เอาดิเฟิร์สเฟิร์สขอโทษเฟิร์ส
ดูสตรีม
Morning ครับทุกคน Morning ครับ
อุ้ย
Morning ครับคิว
ฮะไอทิวอ่ะ
มันต่อได้ไงวะพี่แบบเมื่อกี้
มันอยู่ที่ step เราต้อง
ไอทิวอ่ะ
build step ครับ
ผมกลางหรือเปล่าครับอืม
โดนนะโดนนะโดนนะมึนนะมึนนะ ประมาทไม่ได้นะตัวเนี้ยเฟิร์ส เฮ้ยเฟิร์ส ทำไมเฟิร์สทำมี่อย่างนี้ไม่ได้นะเฟิร์ส
เฮ้ย
หนึ่งที
แหก
สองทีสามที
อุ้ยอุ้ยโอ้โห
อุ้ยตายเลยเหี้ย
ชนกำแพงตายโอ้โห
อะไรอร้อยทรงผมครับมาคุยได้มาคุยกับเพียวเนี่ยเพียวเดี๋ยวให้เพียวพาไปซื้อได้
อุ้ยอะไรอ่ะพี่
ถ้าอยากได้อ่ะ
ผมเหรอ พี่พี่เปิดไมค์ดูหน่อยดิ เปิดไมค์ดูหน่อยดิพี่
ออริเฟนมันเป็นออริเฟน
อ๋อมีอะไรโหดๆอีกบ้างพี่
เฮ้ยโอ้โหเอางั้นเลยเหรอ
ไม่มีอ่ะมีชิ้นเดียวอ่ะเห็นอ่ะ
แอง แองแองแองเกิลนะพี่ขอดูแองเกิลหน่อยได้ปะ
ชิ้นเดียว แองเจิลมันอเจ็ดสองอปกติ
โอ้ใส่แองเกิลดีเปล่าวะพี่โอ
ได
แต่เนี่ย้
โอ
ไปอีเหี้ยหลุ้ด
วิ่งขอบคุณสองร้อยดวงครับโอ้ขอบคุณสองร้อยดวงด้วยครับขอบคุณ
หลุด ไอสัตว์หลุด
อ๋อ
ครับไม่พูดแล้วกันว่าเป็นใครแต่ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับผมขอบคุณครับ
เวนเดย์
วิ่งขอบคุณสองร้อยดวงมากๆเลยนะ
เดี๋ยวมี
เฟิร์สคนนี้เขาสายวิ่งเหรอเฟิร์สเฟิร์สคนนี้เขาสายวิ่งเหรอ
มีอะไรจะให้ดู
อืม ใช่ใช่พี่ตอนผมเอาตัวเดฟสองพันแปดมาวิ่งอย่างเดียวเลย
โอเคโอเคเข้าใจละ
เขาตีไม่เข้าอ่ะพี่
อ้าว โดน stream อยู่เหรอ
เนี่ยยาวๆเนี่ย
ใช่ใช่พี่ stream อยู่ในในในแฟนเพจครับ
อ๋อ
โอ้โห <laughs> แลกหมัดกันไม่คุ้มนะเนี่ยอย่างเงี้ย
ไม่คุ้มหรอคุ้มแล้วตอนเนี้ยตอนแรกก็ไม่คุ้มแต่ตอนเนี้ยคุ้มแล้ว
อืม <laughs> อุ้ย
โอ้โห โคตรสุดในรุ่น สิบสี่ดาวมีแน่ผมบอกเลย สิบสี่ดาวมีแน่ ขายปีกแมงปอครับแปดร้อยใครอยากได้ก็ก็จัดไปนะครับ เตือนภัยด้วยนะครับผมระวังตัวปลอมกันด้วยนะ ดูตัวจริงดูดีๆนะครับ บวกเก้าสีสวยมากเลยอ่ะ จริงๆผมชอบแสงบวกเก้ามากกว่าบวกสิบอีกนะบวกสิบมันดูแบบมันดูขรึมเว้ยแต่บวกเก้ามันดูกระจัดกระจายมันสวยมากผมชอบ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเจอตัวตึงพระนครอีกแล้ว ใส่ดาบฮิต เป็นพี่ชอบดาบมากกว่าวะ
เฮ้ย
พี่ชอบดาบมากกว่าอยู่ที่เราแล้วแหละเต้ว่าเราชอบอะไรแต่ส่วนตัวพี่ชอบดาบ เฮ้ยเฟิร์สเกินไปเปล่าเฟิร์สดอกเนี้ย เฮียลงดีกูสองทีจริงปะเนี่ย
โอ้
วู
ย
ลงดีสี่พันนะเฟิร์สโว้ยสี่พัน
โอ้โห
อีกสามพันหกอีกสองพันหนึ่ง
โอ้
สะกิดอีกทีนึง เดี๋ยวเป็นเปียก
เฮียตีผมเป็นไก่เลยพี่
มาดู เฮ้ยสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับขอบคุณทุกคนที่ช่วยอวยพรวันเกิดด้วยนะครับวันนี้วันเกิดผมเนาะก็ทุกคนแค่ช่วยอวยพรผมนะครับผมก็ดีใจมากๆแล้วนะครับ ต้องดาบแล้วแหละแบบนี้เออจริงต้องดาบแล้วแหละแบบนี้พี่ชอบดาบมากกว่า แต่ว่าเฟิร์สก็หาอยู่นะดาบอะแม่งแพงชิบหาย
ได้แล้วพี่
ได้แล้วเหรอเท่าไหร่อะห้าพันเหรอ
ใช่ครับพี่พี่บอกว่าเอาได้ผมก็เอาเลยอ่ะ
ที่โคตรตึงอะ ไปแล้วไม่เปิดขายเลยเดี๋ยวพี่เปิดน้องเมย์อยู่กับพี่ก่อน ที่โคตรตึงอะ ชื่อตึงจัดเลยตัวแม่งแบบ ตัวแม่งแบบขนลุกอะเวลาเจออะผมบอกเลยว่าขนลุกอะใครมาเจอก็แบบ เตรียมตัวขิดอะ ถ้าแบบของไม่ได้แบบขนาดแบบที่จะแบบเอามันลงอะไรอย่างเงี้ยครับ เตรียมตัวขิดนะผมไม่ได้ขิงนะแต่ว่ามันโหดจริงเว้ย เดียวตัวพี่เลยนะโอ้โห เฮียเจอกันเองว่ะเฟิร์ส
แหม
combo ไปหนึ่ง step ซิ่ว
โอ้โหกด A รัวๆแล้วอ่ะ
หักก็แรงหักก็แรงหักทีละพัน ไม่ยอมเฟิร์สยาโอ้โหเชื่อบอกสิบโหแรงเหมือนกันเฟิร์สแม่งโคตรแรง นี่เฟิร์สตีผมผมโดนแค่ทีเดียวเนี่ย โอ้โหเชี่ยเอาละครึ่งหลอด ชิบหายฉายวันนี้แล้วผมบอกเลย
โอ้ เอ้ย
มือหน่อยเฟิร์สมือหน่อยมือหน่อยมือหน่อยโอเค
โอ้โหเรียบร้อย
โอเคโอเค happy ขอบคุณครับขอบคุณครับ โคตรเก่ง report ที่ไหนขายหกแฉกไม่รู้เลยครับอันเนี้ย แต่ว่าพี่ขายอยู่พี่ขายอยู่ ขอบคุณยี่สิบห้าดวงนะครับขอบคุณครับ โห โคตรตึง เล่นห้องคนรวยจริงเชื่อ เชื่อเลย เหลือจะเชื่อ โหเฟิร์สเฟิร์สเฟิร์ส เฟิร์ส เฟิร์สโอ้โห โคตรตึง พูดมากในดิสออกแล้วอ่ามาเดลเอาไข่หนึ่งเอฟทีช็อปดีสามสามนะครับเฮ้ย เฮ้ยเดลไข่ด้วยโอ้ขอบคุณครับ แรงเกิน แรงจนเฟิร์สจะไม่เล่นด้วยนะจริงๆส่วนมากพวกเก่งๆเขาไม่มีของเขาจะเล่นห้องถอดของกันใช่ประมาณนั้นครับประมาณนั้น <coughs> ชุดนินจามันสวยครับอยากใส่ให้ดูสวยๆเท่ๆแค่นั้นแหละไม่มีหรอก
โอ้คิดไม่ออกเลย
คีไม่ออกเลยอ่ะคีสี่สิบเจ็ดนะเนี่ย แต่ว่ามันก็โอกาสออกน้อยพี่บอกแล้วมันต้องแบบหกสิบห้าสิบหกสิบอะไรเงี้ย มันถึงจะแบบมีผลเยอะ
อืม
อันนี้ไม่ค่อยมีผลหรอก
สะกิดเข้า แทงเข่าด้วยไง
<laughs> มันก็ก็กดสุดไปเลยแล้วกัน แล้วมันต้องบิวคอมโบ ดูคิดติดแต่ละดอกเลย สายแล้วเขาเล่นสายแล้วแคมโบ้ด้วย โอ้โหแสบตาชิบหายเลยชุดนินจาที่ถ้านอนน้อยนี่โอ้โหแสบตาชิบหาย
ผมว่าใส่ชุดนู้ work กว่าว่ะพี่
work กว่าแรงกว่า แต่ว่านี่มันเท่ไงมันเอาเท่อย่างเดียวอะ เน้นเท่อะอย่างน้อยมันละสี่หมื่นนะชุดละสามหมื่นห้าอะไรอย่างเงี้ยใส่หน่อยเถอะ
อืม
แล้วกูเจอ overcharge เจริญพรญาติรวมที่มากดไลค์ แรงปะครับแรงปะครับแรงพอปะครับเฟิร์ส
แรงแรงพี่
เฟิร์สแรงปะครับเฟิร์สแรงปะครับเฟิร์ส เฟิร์สจุกเปล่า คิวไปที่เฟิร์ส อีกสักทีคิวเฟิร์ส เฮ้ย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 กูบอกมาเล่นมาใช่แล้วเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยแม่นจัด
เฮ้ เทคนิคเฟิร์ส
อุ้ย
นี่ใส่แค่ชุดนินจาเนี่ยชิบหาย นี่ถ้าใส่ชุดเต็มนี่แม่งโกงกว่านี้อีกอะ
โอ้โห
สอง สาม สี่โอ้โห
ไม่ได้เล่น
เรียบร้อย หกวิ
ห้าวิอ่ะพี่
โอ้โห
เออหกวิ
หกวิ ใส่ชุดนินจาดีครับสวัสดีครับน้องเต้ น้องเต้ต้องมีเครื่องหมายสีเขียวๆแล้วเหรอน้องเต้เครื่องหมายสีเขียวๆอ่ะ support อ่ะ <laughs> สวัสดีครับเต้สวัสดีครับ เต้ว่ามันโกงไปไหม